ตอนนี้เราก็บรรจุถังที่เราจะหมักนะคะนู่น ทำกันนอกบ้านนะคะวันนี้ หอมใช่ ได้กลิ่นหอม หอมองุ่น Kan vi prøve at smage juice? ลองชิมน้ำนะคะ หวานอร่อยมาก หวานธรรมชาติอร่อยสุดๆเลยสดชื่น หืม ไม่รู้จะบอกว่าหวานแบบไหนเนาะ Det, det smager rigtig godt.
Ja, det gør.
หืม
Nu er der femten liter.
โอเค
Jeg kan læse, hvor meget der er.
ก็ถังหนึ่งก็สิบห้าลิตรค่ะ ประมาณนั้น
ถังนั้นสิบห้านะคะ อันนี้เราก็จะแบ่งครึ่งละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ คือเนื้อปนน้ำอ่ะ ปีนี้องุ่นออกไม่เยอะค่ะ คือออกช้าด้วยแหละ แล้งเป็นช่วงฝนตกเป็นระยะอะไรประมาณเนี้ย ก็อาจจะได้ถังละสิบห้า สิบหกถึงสิบแปดลิตรประมาณนั้น ก็จะได้แค่สองถังสำหรับปีนี้ แต่ว่าอาจจะเก็บได้อีกถังหนึ่งเราก็ไม่รู้เนาะ เรายังเก็บไม่หมดนะคะ คิดว่าคงไม่ได้สองถัง แต่คงอาจจะได้ถังหนึ่งนั่นอ่าไซส์คนฝรั่งเอาไปใส่นั่นก็เพิ่มเป็นสิบหกนะคะ แล้วก็เอียง
Det er fint, det er fint.
ก็ได้ประมาณ ยี่สิบ ลิตร สองถังค่ะ สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะมาเพิ่มภายหลังนะคะ อันนี้สำหรับวันนี้ค่ะ ที่เราเก็บ ก็สองถัง แล้วก็จะเริ่มหมักเลยค่ะ เราก็จะได้ยินเสียงหายใจของยีสต์กันนะคะ เรามาคอยติดตามกันนะคะว่าผลการผลิตไวน์ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่